โอ้โห ทุกคน ไม่น่าเขมรปากดีนักปากดีหนาว่าขาดประเทศไทยเราก็อยู่ได้ อีก 200 ปีเราก็อยู่ได้ ปิดด่าน 300 ปีหรือว่า 2,000 ปีเขมรก็อยู่ได้ เพราะสาเหตุนี้เองเนาะ นี่คือรถคาราวานน้ำมันที่ส่งไปขายในสปปลาว เพราะว่าน้ำมันในสปปลาวช่วงนี้ทุกคนขายดิบขายดีมาก ผู้ประกอบการน้ำมันเนี่ยกำไรเทน้ำเทท่า ขายทั้งกลางวันขายทั้งกลางคืน เพราะว่าคนที่ชมใช้น้ำมันอยู่ในสปปลาวเนี่ย ไม่ใช่มีแค่คนสปปลาวเพียงอย่างเดียว คือเขมรข้ามฟากข้ามแดนมาซื้อน้ำมันจากสปปลาวทุกคน โอ้โหเนาะ ไม่น่ามันถึงบอกว่าปิดด่าน 2,000 ปีมันก็อยู่ได้ ที่จริงแล้วมันแอบย่องมาลักซื้อน้ำมัน และก็ของใช้อุปโภคบริโภคในสปปลาวทุกคน ปกปิดความชั่วตัวเองว่าคนไทยเขาไม่รู้ รู้ครับ เพราะว่าทุกวันนี้โลกโซเชียลมันครับทุกคน โลกโซเชียลมันไปถึงไหนแล้ว ที่จริงแล้วเขมรก็ยังใช้ของไทยเหมือนเดิมเนาะ ล่าสุดทุกคน แม่ทัพภาคที่ 2 สั่งห้าม ตรวจเข้มรถน้ำมันที่ส่งไปสปปลาว ทุกด่านเนาะ ทุกด่านเพื่อตัดกำลังของเขมร แย่แล้วทุกคนเนาะ แย่แล้ว คนที่แย่ไม่ใช่แค่เขมรอย่างเดียวนะครับ คือคนลาวเนี่ย พ่อแม่พี่น้องลาวเนี่ย ประชาชนคนลาวนี่ที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เนี่ย จะขาดแคลนน้ำมันในการทำเกษตร พ่อแม่ญาติพี่น้องของบ่าวต้นเนี่ยอาจจะได้ซื้อน้ำมันแพงขึ้น อาจจะไม่ได้ใช้น้ำมันเลยเนาะ มี 2 ปีที่ผ่านมาทุกคนจำได้ไหมว่าสปปลาวน้ำมันขาดปั๊มเนาะ ซื้อน้ำมันไม่ได้ เกษตรกรหยุดทำเกษตร เพราะว่าหาซื้อน้ำมันไม่ได้ บางคนอาจจะคิดว่านำเข้าจากจีน นำเข้าจากเวียดนาม มันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้ ถ้าทำได้เขาทำแล้ว ซื้อน้ำมันจากจีน หรือว่าน้ำมันจากรัสเซีย น้ำมันจากเวียดนาม ต้นทุนมันก็ไม่เหมือนนำเข้าจากประเทศไทย เพราะฉะนั้นแล้วเรารักษาความดีการค้าขายระหว่างชายแดนไทยลาวเนี่ยให้มันอยู่คงยาวไปเนาะ อย่าไปสะเอะซื้อของแพงเลย แต่ของราคาถูกๆเนี่ย เราก็ยังบ่นกันอยู่แล้ว คุณนำเข้าจากรัสเซีย รัสเซียมันทวีปอะไรอ่ะ เผื่อจะมาถึงลาว แพงไหม แพงครับ มันต่างจากประเทศไทย ประเทศไทยข้ามพรมแดนข้ามสะพานไปแล้ว มันก็ถึงเลย ต้นทุนการขนส่งมันถูก น้ำมันมันก็เลยถูก โอ้โห ทุกคน เป็นข่าวร้ายของ สปป.ลาวแล้ว ไม่ใช่แค่ลำบากแค่เขมรนะ คนลาวที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่นี่จะพลอยลำบากไปด้วย จะพลอยลำบากไปด้วยทุกคน เพราะเขมรแท้ๆ เขมรเนี่ย ตัวเสนียดจัญไรจริงๆ ไปอยู่ใกล้ประเทศไหน ประเทศนั้นชิบหาย โอ้โห ไม่น่าอินฟลูเอนเซอร์เขมรบอยบอกว่า ปิดด่านอีก 2,000 ปี เขมรก็อยู่ได้ อยู่ได้ แต่มึงไปลักลอบซื้อน้ำมันจากลาวเนี่ย ซื้อสินค้าจากลาว ไม่ว่าผงซักฟอก น้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของไทยเนี่ย อย่าลืมนะว่า อยู่ที่ สปป.ลาว มันไม่มีสินค้าพวกนี้ นำเข้าจากประเทศไทยหมด อันนี้คือเราพูดความจริงเนาะ เราพูดความจริง ไม่ว่าจะกาแฟ ผงซักฟอก ทุกสิ่งทุกอย่างที่ของใช้ประจำวันคือนำเข้าจากประเทศไทยหมด สปป.ลาวใช้ของไทย คือของเวียดของจีนตอนนี้เขาไม่ใช้กันแล้วครับ เพราะว่าคนลาวเขาฉลาดขึ้น ของเวียดของจีนมันไม่มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นแล้วไม่แปลกนะที่เขมรมาลักลอบซื้อในประเทศลาวเนี่ย เพราะมันเป็นสินค้าไทย ไหนบอกว่าเขมรผลิตได้มาม่ากึ่งสำเร็จรูปหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่ทำไมมาซื้อในฝั่งลาว ผู้ประกอบการน้ำมันก็ดูให้ดีๆ หน่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าขายได้ขายดีขายกำไรเยอะและขาย วันหนึ่งคุณอาจจะไม่มีน้ำมันขาย ถ้าไทยไม่ส่งน้ำมันให้ลาวเนี่ย ยุ่งเลยนะครับทุกคน เพราะว่าน้ำมันเนี่ย เป็นกลไกของเศรษฐกิจ กลไกของชีวิตของประเทศลาวเนาะ คิดให้ดีๆ คิดให้ดีๆ เนาะ บ่าวต้นก็ไม่ได้มีความรู้เนาะ บ่าวต้นคิดว่าเนาะ อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะทุกคนเนาะ บ่าวต้นไม่ได้คิดว่าบ่าวต้นถูก แล้วก็ไม่ได้ผิด อันนี้คือความคิดส่วนตัว ผู้ประกอบการน้ำมันก็ต้องดูด้วยว่า เราจะขายให้เขมรต่อไหม หรือว่าเราจะขายให้แต่คนลาวอย่างเดียว รักษาสันติภาพกับประเทศไทยไว้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าเราพึ่งพาประเทศไทย เราพึ่งพาซึ่งกันและกัน คนที่ตอนนี้ สปป.ลาวเนี่ยกำลังทำนาปัง ใช้น้ำมันจำนวนมาก ทุกคน ใช้น้ำมันจำนวนมาก ถ้าขาดแคลนน้ำมันเหมือน 2 ปีที่แล้วเนาะ คือ สปป.ลาวนี่ไม่มีน้ำมันในปั๊มน้ำมันเลย และก็เกษตรกรก็ชะงักในการทำไร่ทำสวน ทำนา ไม่ใช่ว่าเห็นรถขนน้ำมันข้ามฟากไปแล้วดีใจ ประเทศลาวจะรวยแล้ว ประเทศลาวจะรวยแล้ว มันจะรวยแบบไหนอะ ถามมันจะรวยแบบไหน ถ้ามันไปในทางดีมันก็รวยเนาะ อันนี้คือทางในกินแบบสั้นๆ กินแบบ 2-3 วัน หลังจากนั้นก็ไม่ได้กินอีกเลยเนาะ คือประเทศไทยเขาสั่งห้ามนะครับ สั่งห้ามขนน้ำมันออกจากประเทศไทย เพื่อเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้เขมร โอ้โห ทุกคนเนาะ คือประเทศไทยเอาจริงเอาจังเลยครับ ถ้าประเทศไทยสั่งห้ามน้ำมันไปเขมรได้เนี่ย ประเทศไทยชนะศึกครั้งนี้เลยครับเนาะ ชนะศึกครั้งนี้เลย เพราะว่าอ่าวไทยก็ปิดแล้วเนาะ ด่านเขมรก็ปิดแล้ว ด่านที่ส่งต่อไปเขมรก็ปิดแล้ว อย่าลืมนะทุกคน เขมรนี่ไม่มีบ่อน้ำมันนะครับ ไม่มีบ่อน้ำมัน ไม่เหมือนประเทศไทย ประเทศไทยมีบ่อน้ำมันเป็นของตัวเองเนาะ แย่นะครับทุกคน แย่จริงๆ บ่าวต้นสงสารแต่คนลาวเนาะ ประชาชนคนลาวที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่นี่ ไม่รู้กกปลายสาเหตุเนี่ย เขาจะพลอยได้รับผลกระทบไปด้วยเนาะ คือคนบ้านนอกคอกนาเขาไม่รู้นะว่าน้ำมันนี่เอามาจากไหน บางคนอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า <coughs> น้ำมันนี่เอามาจาก นำเข้าจากประเทศไทย บางคนยังไม่รู้ อันนี้คือความจริงทุกคนเนาะ บางคนไม่ได้ศึกษา ไม่ได้หาข้อมูล ก็ไม่รู้จริงๆ คิดว่าน้ำมันเนี่ยผลิตในประเทศลาวเองเนาะ ที่จริงแล้วนำเข้าจากประเทศไทยนะพี่น้องเนาะ <coughs> นำเข้าจากประเทศไทย 100% สินค้าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นำเข้าจากประเทศไทย 99% เนาะ มีเล็กน้อยที่ สปป.ลาวผลิตได้ นั่นก็คือถ่านหุงต้ม ยากทุกคนเนาะ ยาก ไม่น่าเขมรมันถึงอยู่ได้ เขมรมันถึงปากแข็ง เอ้า นับจากนี้ไปอีก 7 วันเนาะ รอดูอีก 7 วันว่าเขมรยังจะปากดีอีกแบบนี้ไหม เขมรยังจะอยู่ได้อีกแบบนี้ไหม ตอนนี้มีข่าวว่าทหารเขมรนี่ตุนน้ำมันแล้วทุกคน ทหารเขมรเริ่มตุนน้ำมันแล้ว เพราะว่าแม่ทัพภาคที่ 2 ประกาศชัดเจนว่าห้ามส่งน้ำมันไปให้เขมรเนาะ ทหารเขมรเริ่มตุนน้ำมันแล้วเนาะ คนหนึ่งแกลลอนหนึ่ง 20 ลิตร 20 ลิตร 20 ลิตร ตุนไว้เรียบร้อยแล้วทหารทุกคนเนาะ ปั๊มแต่ละปั๊มในเขมรเนี่ย โอ้โห ทุกคนเนาะ ต่อคิวกันซื้อน้ำมัน เพราะว่าได้เห็นข่าวของแม่ทัพภาคที่ 2 ประกาศออกมาอย่างชัดเจนแล้ว คนเขมรก็เลยหนาวทุกคน กลัวไม่มีน้ำมันใช้ โอ้โห ติดตามตอนต่อไปทุกคนเนาะ ประเทศลาวก็จะพลอยถูกร่างแหไปด้วยในการชมใช้น้ำมัน และการทำเกษตรกรของ สปป.ลาวเนี่ยจะยุ่งยากขึ้นกว่าเดิมเนาะ ไม่ใช่ว่าส่งผลดีนะครับ ส่งผลเสียโดยตรงเลยครับ โอเคครับทุกคน สวัสดีครับ